หากจะกล่าวถึงประเทศที่มีอารยธรรมอันเก่าแก่ มีประวัติศาสตร์ ความเป็นมาอันยาวนาน รวมถึงมีสถาปัตยกรรมอันงดงามที่สุดอีกประเทศหนึ่งของโลก คงปฏิเสธไม่ได้ว่านี่คือประเทศอิตาลี อิตาลีมีชื่ออย่างเป็นทางการคือสาธารณรัฐอิตาลี Italian Republic เป็นประเทศในภูมิภาคยุโรปใต้และยุโรปตะวันตก ตั้งอยู่บนคาบสมุทรอิตาลี และถูกคั่นด้วยเทือกเขาแอลป์ทางตอนเหนือ อิตาลีมีพื้นที่ สามแสนหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ตารางกิโลเมตร ถือเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสิบของยุโรปตามขนาดพื้นที่ มีพรมแดนติดกับประเทศฝรั่งเศส สวิตเซอร์แลนด์ ออสเตรีย สโลวีเนีย และดินแดนแทรกขนาดเล็กตั้งอยู่ภายใน ได้แก่นครรัฐวาติกัน และประเทศซานมาริโน อิตาลีมีอาณาเขตใกล้กับเกาะต่างๆ กว่า แปดร้อย เกาะ โดยเกาะที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดคือเกาะซิซิลี และซาร์ดิเนีย อิตาลีมีประชากรประมาณ หกสิบ ล้านคน และมากที่สุดเป็นอันดับสามในสหภาพยุโรป มีเมืองหลวงสำคัญที่สุด และเป็นเมืองที่มีความมั่นคงและแข็งแรงอย่างยาวนาน ทางด้านประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และการเมืองการปกครอง นั่นคือกรุงโรม ยังมีเมืองอื่นๆ ซึ่งเป็นศูนย์กลางด้านการท่องเที่ยวเศรษฐกิจ วัฒนธรรม ได้แก่มิลาน นาโปลี ตูริน ปาเลโม โบโลญญา เจโนวา ฟลอเรนซ์ และเวนิส มีสัตว์ป่าพื้นเมือง และมีธรรมชาติอันงดงาม มีอากาศค่อนข้างจะหนาวเย็น มีเมืองในชนบทต่างๆ ซึ่งมีเขตปกครองตนเองด้วย อิตาลีมีประวัติศาสตร์ ความเกี่ยวพันกับชนเผ่าโบราณมากมาย โดยเฉพาะชาวโรมันโบราณ ซึ่งมีบทบาทในการพิชิตบริเวณเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนก็เป็นทะเลที่ล้อมรอบอิตาลีในปัจจุบัน มีแฟชั่นอันงดงาม มีเมืองสำคัญที่เก่าแก่และงดงามเป็นอย่างมาก เมืองหลายเมืองอยู่ในชนบทก็มีอากาศค่อนข้างที่จะหนาวเย็น ส่วนใจกลางคือกรุงโรมก็มีสถานที่สำคัญ เช่นสนามกีฬาเก่าแก่ และมีจัตุรัสอันเต็มไปด้วยวัฒนธรรม มีบันไดสเปนซึ่งถือเป็นสถาปัตยกรรมอีกหนึ่งอย่าง และมีเมืองสำคัญหลายเมืองที่มีสถานที่ก่อสร้างที่งดงาม มีน้ำพุโบราณอยู่ในใจกลางเมืองสำคัญ หมาป่าอิตาลีถือว่าเป็นสัตว์ประจำชาติของอิตาลีที่สำคัญ มีธงชาติที่มีความเด่นเป็นสง่า อิตาลีเป็นประเทศขนาดไม่ใหญ่มากนัก แต่มีความมั่นคงด้านการเมืองการปกครอง โดยมีรัฐสภาที่โดดเด่น เป็นที่ทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติ มีทำเนียบประธานาธิบดี เป็นของฝ่ายบริหาร และมีพิพิธภัณฑ์ในกรุงโรม ปัจจุบันอิตาลีมีประธานาธิบดีคนล่าสุดคือ เซโจ มาตาเรลลา และมีนายกรัฐมนตรีคือจอร์จา เมโลนี ถ้าหากเรานึกถึงประเทศที่อยู่ในทวีปออสเตรเลียอีกหนึ่งประเทศที่มีความน่าสนใจและเป็นที่ดึงดูดสำหรับนักท่องเที่ยวหลายประเทศ ประเทศนี้เป็นประเทศที่มีสภาพเป็นเกาะตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกทางตะวันตกเฉียงใต้ และเป็นประเทศขนาดเล็กที่น่าเดินทางไปท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก นี่คือประเทศนิวซีแลนด์ นิวซีแลนด์หมายถึงดินแดนแห่งเมฆสีขาว ซึ่งมาจากการทับศัพท์ภาษาอังกฤษ เป็นประเทศที่ประกอบด้วยเกาะใหญ่สองเกาะ รวมถึงเกาะเล็กๆจำนวนหนึ่งในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนตะวันตกเฉียงใต้ นิวซีแลนด์มีเมืองหลวงชื่อเวลลิงตันส่วนเมืองที่ใหญ่ที่สุดก็คือเมืองออกแลนด์ ภาษาราชการนั้นนิวซีแลนด์ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการ รองลงมาคือภาษาเมารีและภาษามือ การปกครองเป็นแบบรัฐเดี่ยว ระบบรัฐสภา ราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ พระมหากษัตริย์พระองค์ปัจจุบันคือพระมหากษัตริย์แห่งเครือจักรภพได้แก่สมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่สาม ผู้สำเร็จราชการคือซินดี กีรอ นายกรัฐมนตรีคือคริสโตเฟอร์ ลักซัน นิวซีแลนด์มีชนเผ่าพื้นเมืองดั้งเดิมที่สำคัญ ซึ่งเป็นที่มาของนิวซีแลนด์และมีธรรมชาติอันงดงามในสภาพที่รายล้อมไปด้วยเกาะขนาดเล็กที่นอกจากพื้นแผ่นดิน นิวซีแลนด์ได้กลายเป็นอาณานิคมของอังกฤษด้วยสนธิสัญญาไวตางี เมื่อปีพศ สองพันสามร้อยแปดสิบสาม นิวซีแลนด์ได้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบสาม พื้นที่ส่วนใหญ่ของนิวซีแลนด์มีอากาศอบอุ่น มีเขตอบอุ่นและภูมิประเทศที่มีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรม